อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้เทงานแปลงครับ เสียเปยมาแล้วนะ จี เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ครับ โอ้ สแลกรวมวะเลยหนู อินออดอินออดเนี่ยนะ พุ่งเลย <laughs> จะได้เปยแอนออนแอนออน เจระบีก็มีนะ ไอ้ สายแบกกระแทกท้าย เอาคุณปูหน้ายาวครับ ดูต่อไปนะ อะไรมันออดแอดแรงแทนรถเปย ฝุ่นเยอะๆนี่ต้องอัดจระบีบ่อยๆดิ เออ เอา สับมาแล้วครับ ประมาณหนึ่งโลกระจุยกระจายมานะ อัดไหนเนาะบ่เนี่ย ไปตั้งลำมาทางนี้เนาะบ่เนี่ย เออ โอ้ วันนี้เทงานแปลงครับ ไม่ไกลจากที่ที่ลอกนะ อืม ทำไมพากันออดแอดออดแอดเลยเนาะ เจอฝุ่นวะเนาะ อ้าว ดูคุณปูซูโม่คุณปูซูโม่ สับกระจาย หมาหมูกระเด็นกระดอน เอา <laughs> เอาหน้าเขาไปเทเลยหนู <laughs> เออ เอ็ดออดเอ็ดออดเนาะ เออ เอาหน้าขึ้นไปนู่นก็ได้ตัวเท <laughs> ยางก้าว ปาทิ้งปาทิ้ง โอ้ <laughs> เออ ตีท้ายดังๆลูก มับ โอ้ ทำงาน สัมพันธ์กันดีเว้ย เอาบังฝุ่นลองดินไว้อีก นู่นน่ะ เบิ้ลตัดสับระเบิด เอาแล้ว เดี๋ยวมันจะ ครับลองดูมันจะมันจะหลุดไหมครับ สโลหลุดนะ เอ่อเกียร์ไฮหลุดครับ ใครเจออาการวันนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เกิดจากอะไรเนาะ
อะไรว่าไม่เข้าอีกแล้ว
อ่า ใครรู้อาการคอมเมนต์บอกด้วยครับ เกียร์ไฮหลุดนะ
มาว่าหนึ่งการ
หลุดมาเป็นเกียร์โหลดเออ อ่า เดี๋ยวดูจานเสือ เอาสามชาหน่อยสามชาหน่อย <coughs> นี่โอ้กระบะนี่ใหญ่เนาะกระบะยางก้าวเลยนะครับเนี่ยเนาะ วันนี้เสียงนิ่มนะ โอ้ จานเสือจานเสือ สเม็ดดำซิ่ง นี่งานเที่ยวงานแปลงครับ อยู่ที่สามร้อยสี่ร้อยเที่ยวเนี่ย สามชาหน่อย นี่ <laughs> วันเท่มาก ไปแล้วครับ <laughs> ไปเลยไปเลย มุมเข้ามุมเข้ามุม เอานี่ก็ได้มา ไล่อีกนี่เลยมา ไปไปยาวยาว โอ้ ว่ามันออดแอดออดแอดดีหน่อยมันเตย เอา ไปเลยไปเลย เออ สายแบกกระแทกท้ายเนาะ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มา ยัดมุมเลยครับยัดมุมเลย คุณปูนะ นี่ โอ้ ก็บอกยิงหลังนะ บอกน้ำยิงหลังครับ นี่ สงครามโลกครับ รอนะ ปีนี้ประเด็นจะจัดหนักจัดเต็มนะบิวมาใหม่ครับ ไปแล้วครับ อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ